สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะพวกเราจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมันก็มาพบพคอกับเซาเกึรมกับเซาบัวเนาะมันีก็เป็นวันคานเนาะบมาดูพบพคอกันเติร์นโดนบริษัทเซาบัวเติร์นโดนพี่น้องเบิ่งเกิดเป็นคนใหม่เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเซาเกึรมเสียคาบหล่นมาจาบอซอลเทงออกไปข้างนอกเลยท่าจากอะไรได้บไหมโอเคพี่น้องที่เนี่ยมันอันนะมัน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 มืดเนาะเรามาอยู่เนาะ กาสทักทายสบายดีพี่นอ้องบรจะอยู่ฟังไทยฟังลาวอีกรอบหนึ่งเนาะทุกๆคนที่ติดตามสก,กลุลตลอดมาเนาะก็ขอบใจขอบคุณล,ยลายๆที่ให้กาลังแรงใจตลอดมาเมือนสก,กลุลกับอ่าสบัวก,ก,ก็กำลังจะเดินทางไปประเทศไทยเนาะพี่น้องเพื่อว่าสก,กลุลจะพาเพิ่นไปเอาอันออกอกในข้อเพิ่นนแหละที่หอบวงเมื่อปีหนึ่งบัวที่เ,าเอาไปใส่ใกล้ๆที่เพราะว่าบุปกายนี่หลังจากที่อาจารย์เมืองเนาะสั่ย่านนี่นนเนะาะเอา เออแม่นใกล้ๆเลยแหละเพรราาะะเพว่าตอนที่ซอก,กึมมาเทียปักเซเนาะแล,ล้วก็หลังจากที่อาจารย์ดูน้าออกจากท้องเพิ่นเนาะที่อาจารย์ซอยมาและะว้วก็ต่อมาเออสลากะเป็นคนให้ซอก,กึมพนันธัวไปเที่ยวเที่ยวแล้วก็คิดว่าศิบลบเดฟฟอกเนาะแล้วก็กลับมาเพิ่นก็นมีพระราใจเออสลากะเราไปฟอ,อกมึงไปเปิดเศษมึงลูกหลังจากกลับมากะ,กะท้องจากท้องที่ใหญ่ตอนนี้ก็ท้องก็แฟบแล้วพี่น้องเอ้ท้องก็แฟบก็ขอบขอบคุณพี่ทักเออสลาเนาะ ขอบบุญขอบคุณพออระเอกราหลายๆที่ว่าเพิ่นซอยชีวิตสบัวเนาะถ้าบ่มีเพิ่นมาซอยชีวิตไปก็คือสิบ,บุญมีน้องบัวในมือน,นี้เนาะเพรอแสดงซาอึ้มกะเพิ่นกระโทมายั่มตลอดว่าให้เพิ่อนอดูแลน้ำคิงเนาะได้ชีวิตใหม่ต่อกระให้ดูแลคนอื่นต่อเนาะเอ่อก็เลยแบบซาอึ้มก็ดีใจแทนเพิ่นที่ได้เห็ุบุญกุศลกันได้อ่าต่อชีวิตต่อลมหายใจให้คนผู้หนึ่งเนาะพี่น้องมันก็นเป็นการสานบุญกุศลอันหนึ่งเลยได้พี่นออ้องเอ้ หายชีวิตใหม่เนาะการที่เขาทำบุญเนี่ยมันจะเป็นต้องมาเหตุกองบุญเป็นกองหรือสั่สงวัดสั่งวาเนาะเขาเหตุแบบกับคนก,ก็ได้คือการปีนองเอง ขนาดพระอา,ารย์เพื่อนยังบอกเนออยู่แคลิฟอร์เนเียเพื่อนยังเคยซอยเมซี่พิมเพื่อนกับว่าการที่เฮาซอยชีวิตคนเนี่กับเป็นการเหตุบุญกองหง่ได้บุญอานิสงส์ลายเป็นโน้สั่นนั่นและ,นเ,นะเ,เขาให้เอยสลาดเอฟซีทุกคนเนะที่เคยแหกกำลังแรงใจตลอดมาให้ทุกคนนะคะบุญกุศลร่วมกันด้วยที่ต่ตชีวิต,ต่ตลงหายใจเห้น้องบวัวและก็คอยทุกคนอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแห้งขาคลาลยลำรวยลำรวยเนอเมือ่อนีนกับสิผาเพื่อนไป,ไปอันไปเอาอันซ้ายฟอ,อกไตเนอ,อ,ค,อครบปีหนึ่งแล้วมันเบิดอายุการใช้งานเนาอปกต มันได้แค่ได้แค่หาหกเดือนเนาะบดปีแต่ตอนกันเลยปีมาแล้วแต่เข้าก็บเบิสไปฟอกดอกเพราะว่ายุดฟอกโดนแล้วเนาะพี่น้องยุดฟอกจากเดือนอะไรบัวตั้งแต่หล่นแล้วตั้งแต่เดือนเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองเนาะโตเดือนตะกุมภาป้าเจ็ดเดือนพี่น้องเจ็ดเดือนเนาะกะท่องกะแวบแบบโบมีอย่างเลยแบบอัศจรรย์พี่น้องเนาะก็คือแบบว่า ได้ๆกะคันโบมีทุกๆคนโบมีผู้ใหญ่ซัพพอร์ตกับโบมอจุดหนีกับขอบบุญขอบคุณทุกคนหลายๆกับโบมี่ยังสิ่งเก่าวเนาะเพราะว่าสกึมกับดีใจแทนสาบัวเพิ่มหัวจุดนีเนาะแล้วก็สลากไปกับคอยดูแลเบิ่งแง้งคอยทําไทยตลอดเนาะแล้วก็บเอฟซีที่เขอบมาคอมเมนต์กับขอบคุณหลายๆเนาะขอบมาคอมเมนต์ที่สกึมลงคลิปส่วนนี่กับดูแลน้องไก่ซอนคือการพี่น้องกับกับที่ตองฮะเป็นอยู่ตอนนี้ยังอยู่คอนแก่นสายแสงสามจุดเอ็ดแสงเนาะกะ เป็นห่วงเพิ่นคือกันก็ยังบางคือาจจะไปห,หักเพิ่นค้ากลับอันนี้กกเป็นสายบุญทางเฮ็ดงานไปนําขายเครื่องออนไลน์ไปนําทางซอยเหลือคนไปนําด้วยหัวใจเนะนะา,า,าะาพี่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเฮ็ดด้วยหัวใจเฮ็ดด้วยแบบอยากใจบ่ได้หวังหยังเนาะบ่ได้หวังผลประโยชน์แต่ส่วนหนึ่งคันมีพี่ม,มีเอเอซาลาโบผู้ใหญ่เจดีเพิ่นให้มาบอกกัขอขอบคุณเพิ่นอันนี้เป็นของแถมที่เฮาเฮ็ดดีแล้วเพิ่นให้เห็นเ,หเพิ่นเห็นจิตใจเฮาเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องส่วนนั้นเนาะแต่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือใจเฮาก่อนเฮ็ด ด้ยวยความจริงใจด้ยวยความหักเนาะพี่น้องคือจะเอาน้องน้ำคิงมาเลี้ยงคือกันก็เลี้ยงเพิ่นด้ยวยความหักถ้าบ่ามีความหักเลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเองชิมาจ้างซอกกุมเดือดละพันเลี้ยงซอกกุมก็บ่เอาซอกกุมบอกอยู่มืม้อนกรก็พาเพิ่นไปเที่ยวอ่ารออยเ็ดมาไปแฮปปี้นะเพิ่นก็มีค,ความสุขนะเนาะก็ได้อ่าใกล้ชิดกับน้อ,องน้ำคิง2องมือสามมือ,มอก็เลี้ยงดูเบิ่งแยงบอกสอนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคือลูกเนาะสอนด้วยความหักไอเดียเราห้เพิ่นด้วยความหักเขาขี้แซ่เฮาแต่ใางน้อยเฮาทุกข์ใยากเฮา ขาดเคือนเขาคิดเห็นเขาก็นหนักเพื่อนนะพี่น้องอ่ะฝากสบัวขอบคุณเอสลาเนยค่ะหน้อยขอบ,บขอบคุณขอบคุณทั้งเมสชาเด้อร์จะได้ซอยชีวิตของข้าน้อยให้ได้มาถึงจุดนี้เนาะถ้าค่ะหน้อยโมมีม่เมสชาเขามาซอยในมือน่อน,นั้นค่ะหน้อยก็คือฉีตายแล้วข้าน่อยขอบคุณขอบคุณทั้งเมสชาหลายๆและขอให้พร,ระเจ้าคุม้มครองเมยให้เมยได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บธุรกิจการางานรับเรื่อ ขอให้แม่รำรวยรำรวยเด้อแม่เสราที่ได้ซอยใครขมาเนาะอาสาทูอืมแล้วโากุนกับเขาอ่าแล้วก็สิ่งที่โากุนเห็ดดีๆไปกับโซกุนกันเนี่ยพลตอบหับเนาะไปโซกุนกับบริกซกุนกับบริเรียกเราแต่เพิ่นกันแนมเพีนงเนาะคือจางอ่า อาจารย์เนาะที่เป็นคบกับะสือกุ่มมาโดนเลยแหละตั้งแต่สมัยโควิดไประกาศตรงเนาะขอบุญขอบคุณพันลลายเนาะฝากของควันมาให้กะเทิงสิเก่าเพิ่นกับใหม่สำหรับเฮาเนาะไอโฟนชิ้นหกพารเลยจะได้กระพูพี่น้อยกะยังบริจาคพอดี่ห้อนะก็เอามาหลายเพิ่นกระชือมาให้เนาะในกากขอบใจเพิ่นเนาะไพระเจ้าอ่ยเพิ่นเพิ่นได้ครับเพราะรอยต่อพี่น้องไอโฟนยี่ได้มานานเมึงเนี่ยได้แล้วทุกคนเอ้ยสีหมักพ่อมันพี่น้อยเดี๋ยวสิบชิ้นสายสัตว์เนาะกะกะขอบใจทั้งอาจารย์เพิ่นเนาะ กดีใจลายเนาะทีแรกกับวันซีดีซื้อต่อมากับวันดีซื้อเลยเนาะพี่น้องกัเพิ่อนบอาไม่ให้ซอซกึมถ่ายคลิปเพราะมันแจ้งมันสะเทถียรกว่าอ่ารุ่นอื่นเพิ่นก็เลยเอห็นโซกึมเฮ็ดคอนเทนต์เนาะก็เลยฝากซอกึมมาเฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายันทานี่มันจะดีกว่าของ Android เพิ่นบอกเนาะซอกึมขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็อ่าเพิ่นก็ยังมีอ่าเพิ่นก็อุดหนุนกาแฟซอยซอกึมเนาะอ่าที่จริงกาแฟกันมันกับบริหารราคาเนาะดอกแต่ว่าเพิ่นกับไม่นำใจกัให้เกินเนาะให้เกินอ่โซอกึมก็เอากาแฟไปขายอยู่งานคขายเนาะ กาแฟไปขายเงานขายโจนเวิร <S PR an ienne> ์ดก tamam <t hopping> ับอะไปอุดโนุนซอยอลไรกันเป็นกัอุดโนุนซอยสกึมสกึมกับขอบใจเพิ่นลายๆพี่น้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นลายๆเนาะคอยเพิ่นได้หาผลผลลอยต่อพันต่อเด้ออ่าอาจารย์ก็ได้ผู้ขี่เป็นเจ้าของเงินคือเพิ่นอันนี้ก็คือเพิ่นอ่าซอยซื้อกาแฟพี่น้องสกึมกับเอาไปแจกอยู่งานขายเนาะก็คือค่าน้ำมูกน้ำมันค่าเดินทางค่าย่างเท่านี้แหละแก็ขอบคุณคุณเพิ่นลายๆเด้ออาจารย์อันนี้เป็นเงินขายกาแฟพี่น้องขายกาแฟอะไรกัน อาจจะเลือมาอยู่กระขอบบุญขอบคุณเพป็นหลายๆเนาะก็อยากมาขอบใจเพื่อนทางผ่านคลิปเนาะพี่น้องเนาะแต่ฝากกระเป๋าให้เอกึิมอีกโอ้หลายอย่างอ่าได้เสื้อเสื้อเสื้อมาต้อนนีไซน์ยูนิกระขอบใจเพื่อนเนาะแล้วก็มีทั้งอ่าเสื้อเนาะเพื่อนซื้อมาฝาก H&M ว่ามีแต่ของยี่ห้อพี่น้องเอ้เพึ่นเอาแต่ชิ้นดีๆมาให้เนาะมือไหร่คนอื่นก่อนแหละอ่าบุญมันจะกลับมาหาเฮาแบบเฮาบนห้องคอเพื่อนก็เห็นแนมเห็นเองนะอะไรก็ฝากกระเป๋ามาให้พร้อมเนาะฝากหลายอย่างเลยได้ของฝากกัน จักเพิ่นนะนะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเชียอ์เอสล่าเอาเฮาเรานี่ยน,นี่ขาดบ่ได้คืออันดับหนึ่งเนาะเอสล่านี่คือแบบเป็นคนซับพอตลอดมาเลยอยู่เบื้องหลังซับกึ่มเนาะคือเพิ่นอะไรยิ่พี่น้องเอ้ยซาซับกึ่มเนี่ยเพลินซอยเลือพอดไปกระซอยมาเราไปกระเบิ่งเหตุผลว่าโอเคบอนั่นนี่นะั่นคือเอ้ยเฮานี่แบบ เศรึ้มกับข้อยพระเจ้าอวยพลดยศลาเนาะได้มีสุขภาพทางกายแข็งแรงกับลูกสาเพื่อนครอบครัวเพื่อนด้วยเนาะให้เพื่อนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะคลายลำเริ่มรวยเหตุการณ์ธุรกิจการงานก็ขอให้เพื่อนลาบลื่นรุ่งเรืองเนาะให้เพื่อนได้รับเลื่อนตำแหน่งสมใจเสียงปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องเอตลอดมาอยู่ตรงกันมาเกือบสามปีสี่ปีเคยยศลากหักกันเอลีโลเนาะจนกระทั่งแบบหักแบบมึงเถอะให้เล้ากันกับเมื่เคยเขียดเคยยังเปิดได้ก็ยเนว่าความหักคือพี่คือน้อกนะแบบหักแบบทั้งส เคยสก,กุลเคยบอกเลยมาอยู่นอกแม่เอึ่ยนี่เนี่ยนะกับเพื่อนกับออโอเคเบิ่งก่อนปวดกระเซียณสิมาอยู่พี่ปวยินดีตอนหับสก,กุมกับบอดี้เคยว่าเออมีโบมีก็มาอยู่ด้วยกันได้สก,กุมเป็นคนที่ว่าสกมุลเคยทุกยากลำบากมาก่อนเนาะบอด้ว่าเออจะฉีดถูกหรือสิดหั่งกระทั่งคนมาอยู่มันยังเฮ็ดอีกหน่อยกำโพงกำผ่านี่ยอีต้นเขาเดือดคมหักถ้าเขาเป็นคนดีเนาะเป็นคนกระตันยูหูคนขึ้นน้ำคิงเนี่ยเอาบอด้ปฏิเสธว่าบ่มีเงินก็ยังให้อยู่ได้พี่น้องเยเลี้ยงดูเขาขอเพียงแต่เขามีจิตใจ กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ๊่สกึมก็สกสบัวกะสิเดินทางไปมุกเดหานแหละไปเอาอันนี้ออกก่อนบัวหม้อสิว่าจังไดเนาะจะในกระส่ากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สกึมเลยด้อพี่น้องเพื่อจะพัดคลิปใหม่ๆเนาะคลิปนี้สกึมกับสบัวกะสิเดี๋ยวขอลาทุกคนไปก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดีสบายดี